โอเค ตอนนี้ผมแก้ไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ไอตัวอัปเกรดนะ ถ้าเราบินแบบจริงรัวๆแบบ มันมากเลย อีกตัวต่อไป Demon Head เราสามารถยิงรัวๆได้นะ แต่ไม่รู้มันมี skill ที่ 2 คือ skill อะไรนะ เป็น skill แบบ พ่นอะไรวะ แบบ Diamond Head แบบใช้พลังทุบปุ๊บแม่งนะ หนามเพชรขึ้นมาลมกลมครับ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช้ยังไงครับ ตัวต่อไปนะครับ เป็นตัวปลานะ ถ้าตัวปลามันไอชื่ออะไรไม่รู้แหละ ตอนแรกแบบมันยังเป็นขาอยู่นะ และก็ พออยู่ในน้ำปุ๊บมันก็จะเป็นอะไรวะ จะเป็นปีกครับ ปีกหรือหาง อ๋อหาง ปลา หางปลา เป็นหางปลา เป็นหางปลาครับ อันนี้จะรีวิวนะ อยากรีวิว เดี๋ยวท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้ เดี๋ยว ตัวต่อไปก็คือตัวแมลงนะ ถ้าเรากดชิปมันก็จะพ่น น้ำเหม็นๆนะครับ เอ๊ะ อะไรนาฬิกา เหี้ย มันก็จะพ่นน้ำเหม็นๆนะ ไอตัวนี้กระโดดสูงนะ กระโดดสูง นะ ที่จริงแล้วมันบินได้แต่ ถ้าเราเป็นตัวถ้าเราแปลงร่างใช่ไหม มันก็จะบินได้ เอ๊ะไม่ใช่ พวกเราบินไม่ได้นะ บินจะบินได้ ตัวต่อไปก็คือผีนะครับ มันมีตัวหนึ่งที่เป็นแบบโคตรรำคาญตัวนี้เลย แบบมันออกจากนาฬิกา เพราะมันเป็นผีไง ผีมันต้องออกได้ มันเข้าสิงใช่ไหม มันเบื่อร่างนี้มันก็ออกได้ แบบเนี้ย ตัวนี้แบบโคตรรำคาญเลยนะ มันมีตัวหนึ่งที่เป็นแบบหัวโล้นสุดๆ ตัวต่อไปคือเบนโบครับ ถ้าเราวิ่งใช่ไหมมันจะเร็ว แล้วพอเวลามีของขวางปุ๊บมันจะแตกเป็นตุ้มเลยนะ ตัวต่อไปครับ ตอนที่เราสามารถถ้าเรากดชิปใช่ไหมมันก็จะพ่นไฟ ลืมรีวิวตอนหนึ่งว่ะ Diamond Head ถ้า Diamond Head อะ เหมือนกับ Full Arm หน่อยนะ ท่าหนึ่ง ถ้ามันมีของอะไร มันก็จะพอเวลาเรากดคลิกปุ๊บมันก็จะทุบเลยนะ แค่นั้นแหละ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวตัวจิ๋วกันนะครับ จิ๋ว ข้อดีของตัวนี้แบบเหมือนแบบโคตรเหมือนเลย เดี๋ยวจะไปดูกันนะครับ
ไปดูกันนะครับ
ว้ายสัตว์
เอาละครับไอ้นี่มันขี้มั่วนะครับ มันชอบถอดกางเกงโชว์หำ
เฮ้ย อะไรของมึงวะ โอเค โอเค ตอนนี้ผมไปคุยธุระกับเพื่อนแล้ว นะ เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวจะไปรีวิวกัน ไหน เอ๊ะเลยตัว เอาใหม่ ตัวนี้แปลงร่างกัน โอเค มืออาจจะใหญ่นะ แต่ตัวมันจะเล็ก แป๊บนึง โอเค เดี๋ยวจะไปดูกันนะ ตรงนี้มันสามารถเดินผ่านได้ ตรงนี้ก็เดินผ่านได้ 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 นี่แหละ ข้อดีของตัวนี้ ตัดแล้ว โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะ สวัสดี อย่าลืมกดไลค์ด้วย